นานๆมีโอกาสจะได้เจอนะครับ พอดี เขามาเที่ยวชะอำกันนะครับ มันเป็นอะไรที่เอ่อสวยงามนะครับ พี่น้องว่าไหมครับ เป็นรถที่เอามาทำใหม่ รู้สึกว่าจะสีเดิมนะครับเนี่ยยังมีรอยผุสนิมจากข้างใน ถือว่ารักรักษาไว้ได้ดีนะครับ นี่พวงมาลัยขวาซะด้วย แต่ส่วนนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ ดูนะครับ เกียร์มือนะครับ เกียร์มือ ถ้าคนที่รู้ว่าเกียร์มือเป็นยังไงอ่ะจะรู้ครับว่าก็ขับ อันนี้ทำอันนี้พวงมาลัยขวานะครับ ส่วนคันนี้พวงมาลัยซ้ายเอ้าโจ้เจอโบด้วยนะโอเค นี่นะครับ นี่ก็พวงมาลัยซ้ายเกียร์มือเหมือนกันนะครับพวงมาลัยซ้ายเกียร์มือ สวยงามครับ อันนี้เป็นหลังคาเป็นหลังคาผ้าใบแบบยกขึ้นมาได้นะครับ เนี่ย เป็นแบบเปิดประทุนมีหลังคาผ้าใบ ทุกคันนะครับ เนี่ยเนี่ยที่ที่เปิดหลังคาโชว์อยู่เนี่ย นี่ก็เกียร์มือเหมือนกันนะครับ อืมสวยงาม ครับ อืม มันอาจจะไม่นิ่งเพราะไม่มีไม้กันสั่นนะครับ คันนี้ก็เกียร์มือนะครับ เนี่ย คันนี้ก็เกียร์มือนะครับ ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงดีเพราะเราก็ไม่ใช่คนในกลุ่ม นะครับเราก็บอกไม่ถูก บรรยายไม่ถูก ก็ใครที่รู้ก็ ลองดูนะครับ อืมแต่ก็ถือว่าหาดูได้ยากนะครับ รถแนวนี้ เพราะปัจจุบันมันก็จะไม่ค่อยเหลือ หรือว่าเหลือแต่เราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอนี่ก็เกียร์มือนะครับ พวงมาลัยขวาเกียร์มือ สวยงามตามท้องเรื่องครับ สวยงามตามภาพที่เห็นเลยครับ สวัสดีครับ